มากจริงค่ะ อันนี้
ออกกำลังค่ะ
โอ้โห เอออยู่อยู่บนลู่นานๆเลยนะคะ อยู่ได้เลย
<laughs> เนี่ยเรานะนี่ขนาดเจ็บแผลอยู่ยังซ่านะ
ไม่เจ็บ
เจ็บไหม
หนูไม่เจ็บเลยหนูตื่นมาหนูก็ไม่รู้สึกเจ็บแล้วค่ะ
ไม่เจ็บเลยเหรอ โอ้
พี่มีหนูตอนหนูหลับไปอ่ะหนูเห็นดอกไม้
เนี่ย จริงเหรอหนู
หนูแบบจริงมันมันดีมากเลย
ฝันเลยเหรอ
เออมันมันคือมันเห็นเป็นดอกไม้มันแบบมันดีอ่ะไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลยอ่ะตอนแรกกลัวนิดนึงแต่พอตื่นขึ้นมาปุ๊บอะ
อุ้ยอืม
คือมันเหมือนแบบเพลงมันขึ้นมาเลยตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้ออย่างนี้เลย
<laughs>
เพราะว่า หนูหลับไปแป๊บเดียวแล้วหมอมือเบามือไวเราดีใจคือเราไม่รู้สึกเจ็บตัวมันเป็นมันเหมือนเป็น
ว่าอะไร เออ
inner ที่เราเหมือนแค่มาหลับพักผ่อนจริงๆแล้วตื่นขึ้นมาเฉยๆแค่นี้
อืมอืม ใช่แต่จริงๆที่พี่บอกว่าเกาหลีเขาคือนวัตกรรมเขาแบบ ไปไกลอ่ะ
จริง พี่มีบอกหนูตลอดก่อนที่หนูจะมาทำว่าพี่มีเอ้ย
อืม เพราะแบบมันมัน จริงๆมันไม่เจ็บหรอก
แอบกลัวว่ะแอบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเออจริงพี่มีคือแม่งดีมากแบบ
ใช่ไหม
คือตาเตอคือทุกคนแบบเข้าใจว่าวุ้ยน่าจะเจ็บมากแน่ๆเลย
อืม ใช่ไหม
ไม่เลยมันเป็นแค่ภาพที่ทุกคนเห็นแต่จริงๆเราไม่รู้สึก
อืม แล้วคือเอ็นดูมากคุณหมอกาอะไรเต็มหน้าเลยอ่ะก่อนหนูจะหลับไปอ่ะ
จริงคุณหมอเขาเหมือนเขาเขาหมึกเขาเหลือเยอะอะ
คือ จริง
เขาเล่นน่ะหนูว่าเขาขีดเล่น
เออนี่ก็ว่าเขาขีดเล่น
เดี๋ยวสีแดงสีดำสีน้ำเงิน
คือขีดให้ดูมีภาพอะดูทรง
ใช่ เหมือนเขาสนุกเขาอะ
พี่ก็ อืมจริง เนี่ย
ใช่วู้ใช่
เดี๋ยวกลับไปเจอแน่กลับไปเจอแน่
ตื่นเต้นไหมเนี่ย
มันต้องบอกว่าไงที่เนี่ยคือ ตื่นเต้นนะที่จะแบบว่าเป็นแบบวัน final อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าภาพรวมการทำกิจกรรมคือเบามากเลยแบบว่า
อืม
คือพี่แบบใจจริงพี่อยากไลฟ์สดตลอดเวลาเลยเพราะว่า มันก็ไม่แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราไลฟ์ได้มากน้อยแค่ไหนหรอกปะเพราะว่าที่นี่เหมือนเพื่อนบางคนเขาก็ไม่เล่น TikTok เขาก็มีความเป็น privacy มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากแบบ เหมือนแบบจังหวะอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามดูเออ
อ่าก็คือมีหลากหลายแบบบางคนเขาก็ไม่เล่นโซเชียลเลยบางคนก็ privacy มาก
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
บางคนเขาก็ แต่บางอ่ะแต่ก็
ใช่
อย่างประเทศเพื่อนบ้านก็จะมีใช่ไหมเขาก็จะเล่น
อ่ะใช่ไออย่างอย่างอย่างถ้าภาคเอเชียเราเนี่ยคือไม่ต้องห่วงคือทุกคนชอบทำคอนเทนต์
อืม
อืม
มองหน้าค่ะหนูมองหน้าอยู่ค่ะ
โอ้ <laughs> แล้วตาเรา เรามองไม่ <laughs> มองไม่ค่อยเห็นนะนะ นั่นแหละ
ค่ะ
พี่ก็เลยพี่ก็เลยเป็น feel ว่า
ใช่เห็นชัดอยู่
เนี่ย แล้วมุมก็ไม่มีตรงอื่นที่ตั้งด้วยนะ ฉันว่า
ดีแล้วโอ้โหดีเลยตั้งตั้งตรงนี้แหละ
เกลียดปะ
ถูกถูกแล้วถูกแล้ว
นั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าภาพรวมก็คือแบบ คือเขาอย่างวันเนี้ยก็คือซ้อมทั้งวันจริงๆนะซ้อมทั้งวันแบบว่าบางคนก็ไม่แต่งหน้าเลยอะไรเงี้ยเบลแบบว่า
อืม
ชิลไปเลย
ดีใจจังที่ โปแลนด์ใจดีกับพี่มี
ใช่
จริง แบบไม่เหนื่อย
คือ คือโปแลนด์ใจดีมาก
อากาศดีปะ
เหลือเหลือเหลือไทยแลนด์นี่แหละ อากาศ เหลือไทยแลนด์นี่แหละเมื่อไหร่ใจดีกับเชล คืออากาศดีนะคือแบบว่า แดดออกอะไรอย่างเงี้ยเย็น
คือถ้าแดดไม่ออกก็แปลก
ใช่ไหมล่ะ
แล้วถ้าแดดไม่ไปถึงโปแลนด์ก็ไม่แปลกๆแล้วล่ะ
เพราะว่า คือเอาจริงแดดแสบผิวอะกว่าไอ้นี่ไง แสบผิวกว่า บ้านเราพี่มาแป๊บเดียวอะหน้าพี่แบบว่า แทนขึ้นแล้วอะ
จริงปะเนี่ยเพราะพี่มีอ่ะ
จริง
ลืมเอาน้ำ กันแดดนางงามไปอะดิ
<laughs> ใช่ ไม่ได้หยิบมาเลยเนี่ยลืมมันรู้ปะ เตรียมน้ำพริกนางงามไว้นะแล้วลืมหยิบมาให้เพื่อนกินแล้วเพื่อนอยากกินมาก ท้อง
เออนี่แหละ
หน่อยอ่ะ แล้วพี่ไนท์ก็กระเป๋าเต็มแล้วไม่งั้นก็จะฝากพี่ไนท์ไม่อยู่
โหจบเลยเดี๋ยวเหมือนจอค้างไม่กระพริบตาเลยกระพริบอยู่แต่ทุกคนอาจจะมองไม่ทันเพราะมันไวค่ะ
จริง <laughs> ก็พี่
คือกันแดดเนี่ยมัน มันช่วยเรื่อง lifting
กระแดดดียังไง ค่ะ
แล้วมันเนี่ยไม่ทำให้มีฝ้ากระทุกคน
อ่า
แล้วมันมี พี เอ บวกสี่ตัวเลยอะ สีผิวมันก็จะแบบ
ใช่
ไม่คล้ำอะ
ใช่ นี่แบบเพื่อนๆก็แบบ
แต่พี่ไป
เพื่อนๆมันผิวไหม้ผิวอะไรกันเต็ม
นั่นแล้วแล้ว
ลุงนี้นะเอากันแดดนางงามมาขาย
อากาศมัน เมื่อไหร่อ่ะ
จริงๆมันก็สิบแปดสิบเก้าบางวันก็ยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยเหมือนเปิดแอร์
อุ้ยเอาดีๆอากาศเย็นเลยนะ
จริง อากาศแบบ ถือว่าแต่จริงๆก็อยู่ในโรงแรมเยอะนะ
ก็ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก
ใช่
เปิดรูปเล็บจมูกอวดพี่มิหน่อยเออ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 
นี่อ่ะใช่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเคยเคย
เล็บใคร
หนูเคยอวดจมูกพี่มิยังวะ
ตอนที่เสร็จแล้วเหรอ
เคยให้ดูแล้วป้าทรงจมูกที่หนูอยากทำอ่ะ
หนูแค่บอกว่า อยากได้แบบ
หนูเคยให้ดูไหม
มน อืมอืมอืมเออเคยเคยละอันนี้คำนี้เคย ใช่ใช่มนมน
เออ
สวยอย่างเงี้ยสวยไม่คือแค่เห็นหนูออกจากห้องก็ รู้แล้วว่าสวย
เฮ้ย
จริง
แต่ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนหรือเปล่าเนี่ย
อะไรก็เหมาะกับหนูหมดอะทำแล้วสวยขึ้นแน่นอนอยู่ละ
เห็นไหมล่ะ
เนี่ยก็ตื่นเต้นนะรอให้แบบสิบสี่วันนี้เห็นยุบเป็นโครงละ แค่สี่วันนะถ้าสองอาทิตย์จะขนาดไหน มีคนบอกหน้าเหมือนอาร์มเหรอ มีใครบอก
คือมันจะไม่เหมือนได้ยังไงก็เรายื่นเล็บลูก
<laughs> โอ้โห
ใช่
เรามีเล็บอ่ะ
เบลเปิดผิดเล็บใช่ใช่ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ย reference ตอนที่ให้หมอดูเนี่ย คือเปิดอันนี้
โอ้โห เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะแย่เอานะ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยว
เปิดอันนี้ให้หมอ หมอก็โอเคได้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 
เดี๋ยวมันจะแย่เอานะมันจะกลายเป็น
อืม
อืม
อะไรมาแย่ ถูกแล้ว
เห็น เนี่ยละเออ
เบลใช้กระดูกซี่โครงเหรอครับไม่ใช่ค่ะ กระดูกไออาร์ม
เออเอาไปขอไออาร์มมา
ค่ะ โอ้ยทุกคนเก่งมาก กดตะกร้ากันเก่งมากเห็นไหมล่ะเนี่ยพี่มี
เห็นไหม
วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยตะกร้าเข้าออเดอร์เข้า
โอ้ ตะกร้าเข้าเออเลิศเห็นนะเออให้ถือว่าเป็นการพี่ช่วยขายของหน่อย
แม่ฟิตหุ่นเพื่อมงมากถูกค่ะให้แม่สุขภาพดีสวย
เออ แล้วก็ออกกำลัง
ทำไมถึงไม่ลอนผมมาฟิตเนส
ก็รอนอยู่นะวันนี้
มันชิลไป
ดองผม
คือคุณ
เนี่ยเหรอ ต้องฟาร่า
เป็นตัวแทนคนไทย
อีกแล้วเหรอ
คุณไปอยู่โปแลนด์คุณควรจะทำผมเปลี่ยนทรงบ้าง
อ๋อ คือเป็นทรงอะไรอีก
คุณต้อง มีอะไรใหม่ๆแม้ว่าคุณจะอยู่บนลู่วิ่ง
ไม่ดีอีกเหรอ เหรอเอาทรงอะไรดีทรงภูเขาทอง อันไหนหนูลองสิมีทรงไหนแนะนำสิ อ่ะ โอ้โหเอาเลย
เออขอขอเป็นขอเป็นเวทเปียกได้ไหมขอเวทเปียกเลย
ขอนึกก่อน
ขอมาเป็นเวทเปียกแบบด้านข้างนะ
เวท เวท เวทลุก เวทเปียกเหรอทอมหัวไก่เออเออเออ
เออขอเป็นเป็นลุกอะ ได้ไหมเป๊ะ
เออน่าสนใจได้นะ พรุ่งนี้คิดทรงอยู่
ใช่
เขาจะไม่สระผม
เราเราเอาวิก เราได้เอาวิกไปไหม
ใจจริงก็อยากเอาวิกมานะ แต่ว่า
ใจจริงอยากเอามาแต่ไม่เอามาอีกแล้ว
ใช่ แต่ไม่ได้มาเพราะรู้ปะ เพราะที่เนี่ยเขาบอกว่า เหมือนให้เป็นตัวเองอะ พี่ก็เลยมองว่าการที่เราใส่วิกหรือมีอันอื่นที่มันไม่ใช่เราอ่ะมันอาจจะ
อืม
ไม่ไม่ไม่เหมาะอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ทีนี้ก็กะจะเปลี่ยนเป็นโมจิโต้เลยตอนแรกกะจะเปลี่ยนเป็นโมจิโต้เลยเอาแบบ วันละทรงอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่หน้ามา
เอออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็
ทำไมเรา ใส่ไอ้นี่ไงเป็นพวกทรงโมฮอคอะ
เออเนาะ เออว่ะเป็นเป็นโมฮอคนี่ก็เก๋ เดี๋ยวขอไปหาชุดที่เข้า
แบบ วันนี้พี่มิ
ยังไง
เป็นแบบคนปกติลอนฟาร่าอะไรปกติพรุ่งนี้ลงมาเป็นชาวล็อกเลยแต่งธีมหนังเลย
เออเออ เฮ้ย
เขียนขอบตาดำปากดำเล็บดำ
เออว่ะ เออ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 
ตรงพังเลยหัวตั้งเลยแบบเนี้ย
เป็นไฮร็อก อะไรใหม่ๆเหรอเสิร์ฟ โคตรเสิร์ฟ
I love Thailand เนี่ย
เจ้าของเจ้าของเวทีเจอช็อกไม่คุยด้วย
ลงมาวากเลยอะ
ลงมาวะ เบลหยุดก็บอกเบลหยุด ไม่
จริง
ช่วยด้วย
เนี่ยคนไทยชอบอะไรใหม่
ไม่ เออก็จริงนะ ชอบอะไรใหม่ๆชี
ๆเอา พูดถึงแน่
อืม
เพราะเราทำอย่างนั้นนะคนจะได้พิมพ์ไงว่าโหเชลเล่นใหญ่มาก
เอาอีกเหรอ
ไม่ไม่เขาจะได้บอกว่าขอธรรมดาแบบปกติได้ไหมเนี่ย
เออเนาะ เออเนาะเออเนาะเออเนาะมันจะได้กลายเป็นอย่างนั้นบ้าง
ใช่เพราะคนอื่นเขาปกติกันหมดมีเราไม่ปกติ
เออเออ
ตอนนี้พี่มีปกติคนเขาก็เลยอยากเห็นพี่มีแบบไม่ปกติ
หนูไม่ปกติอ๋อ เออลืมคิดมุมนี้
โห
เออลืมคิดมุมนี้
นะคะ พรุ่งนี้ลองพรุ่งนี้ลองดูพรุ่งนี้ลองดู
เออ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 อันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวพี่ลองอะไรใหม่
นะพรุ่งนี้ลองลงมาแบบเอาหมอนผ้าห่มมาพันตัวเป็น
ๆโมฮอต
ชุดแบบ feel เหมือนไปเดินพรมแดงที่เมืองคานแล้ว
อ่า
fashion week อะอะไรแปลก
เออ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  เออเออเออ get อะไรใหม่ๆ อะไรใหม่ๆเออมีเหตุผลมีเหตุผลมีขนมมี
ๆอืม
เหตุผล
morning look
morning look แบบออกจากเตียงเออทำไมคิดไม่ได้ว่าแฟชั่น
morning look จริง
เออแฟชั่นแบบใหม่ เออว่ะ
ๆใช่
ถ่าย
ออกกำลังกายตอนนี้นอนตอนไหนไหมชอบ เออพี่พิมฟ้าคะคือ พี่มิเชลตอนนี้กี่โมงนะที่นั่น
หกเออจะจะทุ่มหนึ่งแต่ทุ่มหนึ่งนี่คือยังสว่างอยู่นะ
พี่มีจะทุ่มหนึ่งของที่
จริงจะทุ่มหนึ่ง
โปแลนด์สว่างนี่เลยเหรอ
ใช่
เนี่ยของหนูตีหนึ่งยังสว่างอยู่เลยอะ
อ๋อแน่นอนนะเปิดไฟน่ะ เกาหลีคือ
อ๋อ
ที่ที่เกาหลีคือ ตีหนึ่งแล้วเหรอ
ที่ตีที่ที่ตีหนึ่งว่ะที่เกาหลีตอนนี้จะตีสองแล้วเร็ววะ
ตีหนึ่ง เออ แล้วทำไมหนูนอนดึก
เวลาเราคนละเวลากันเลยอ่ะ
จริงหน่อยอ่ะ
พี่มี jet lag ปะวะ
ง่วงพอตอนแบบเนี่ยพอสักแบบอย่างบางวันมีกิจกรรมดึกหน่อยอ่ะ สองทุ่มเริ่มมึนแล้วอ่ะวันนั้นพี่แบบ ไอ้วันที่ถ่าย portrait อ่ะ วันนั้นอ่ะเขาเรียกด่วนใช่ปะแล้ววันนั้นพี่ไม่ได้
อืม
พี่เพิ่งกลับออกมาจากข้างนอกแล้วพี่ไม่ได้ถ่ายกับคนอื่นมันต้องแยกถ่ายหน้าผมทำเองอะไรทำเองใช่ไหมไอ้ในคลิปที่พี่พูดอ่ะ ก็ตอนนั้นอ่ะสมองพี่มันไม่ทำงานแล้วเพราะว่าง่วงมากมันแบบเหมือนมัน
เออ
jet lag อ่ะ
สองทุ่มที่นั่นใช่ปะ
แล้วก็แบบ ประมาณสองสามทุ่มอะตอนนี้ถ่ายคลิปมันสี่ทุ่ม
สองสามทุ่มที่โปแลนด์นะ
สี่ทุ่มที่โปแลนด์ตอนถ่ายคลิปมันก็ประมาณแบบตีเท่าไหร่บ้านเราแล้วอะ
โอ้ jet lag จัดอ่ะพี่หมี
โอ้ จริงแล้วมันง่วงแบบ มันเบลออะคือตอนนั้นพูดอะไรไปบ้างก็ไม่รู้
ตอนแรกๆหนูก็ปรับตัวไม่ทันเหมือนกันตอนที่พี่หมีลงรูปโพสต์คลิปอะไรเงี้ยแล้วแบบ เฮ้ยทำไมพี่หมีลงรูปลงลงอะไรตอนแบบเรากำลังจะนอนแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ไหม เออมันมันเป็นแบบคนละเวลาเลยก็เวลา
เออคนละเวลาเลยอ่ะ
เวลาพี่พี่แกนไทยทักมาแบบมีรูปหรือยังวันนี้ทำอะไรคือแบบเขาทักมาตอนพี่ยังไม่ตื่นอะ
เออ คือเป็นช่วงตอนที่เราหลับ
เออ ใช่ยังแบบไม่ไม่ได้ไอ้นี่เลยเลยเนี่ย
เกาหลีตีสอง ไทยจะเที่ยงคืน โปแลนด์หนึ่งทุ่ม คือตอนนี้คนละ time zone กันสุด
ถูกถูกมีแต่อาร์มที่ยังยังอยู่
ๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู อะไรนะ
มีแต่อาร์มที่ยังอยู่ใน time zone ตัวเอง มันจะไปไหนนะ
ใช่
มันจะไปอูอะไร มันจะไป ประเทศไหน
มันจะเป็นแม็ก
ตอนนี้มันรับงานฉ่ำนะเพราะเราสองคนไม่อยู่ไทยมันรับงานฉ่ำเลยนะ
รับงานเป็น เป็นงานเดินตลาดตอนเนี้ย แต่งหน้าบนรถ อะไรแบบเนี้ย
เหรอ
แล้วก็เจอ influ inter fan ตามตามตลาดนะ
โอ้ อ๋อ
ตอนนี้
เออเก่งมากเลยอ่ะ คิดถึงอ่ะ
คิดถึงเหมือนกัน พี่มิเชลใส่หูฟังสีอะไร สีชมพูสิคะ ถามแปลก
ไม่ใช่ของฉันสีขาว
ๆเอ้า สีขาวเหรอ
สีขาว อ๋ออ๋อพ่อไปโคเรียลูกไปโคราชอ๋อ อืม นะ พี่ก็ใส่ชุดนอนสีแดงนะ
หนูมองอยู่
ติพาเนี่ย
ใช่ โหย
เอฟมาจากไลฟ์หนูจำได้
เออเอาพี่มิมีตัวนี้ด้วยเหรอ
เนี่ย มีสีแดง ขาสั้น
เฮ้ย
จริง
แต่หนูไม่ได้ไม่ได้ซื้อมาตัวเนี้ยหนู ขอพี่เฟิร์นตรงๆเลย
อืม
พี่เฟิร์นขอ
ใช่ไหมล่ะเราก็
หนูหนูจุ๊บเลย หนูอยากได้ อาร์มมีโปรเจกต์ให้แม่ทำด้วยใช่
จริง
ตอนนี้อาร์มรอพี่มีประกวดจบก่อนแล้วอาร์มจะนัดพี่มีมาอัดเพลงตกกุ้ง
เหรอ
เพราะว่า
เออในที่สุดเห็นไหม
เพลงนี้เป็นเพลงของพี่มิ อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ไหม
พี่จะนัดพี่มิมาอัดเพลงจริงๆ เพราะว่าเพลงนี้เป็นของพี่มิ
ตบเข่าฉาด กูตบเข่าฉาดเลยถูกต้องในที่สุด
จะมีซิงเกิลแล้วนะคะ
มันก็ยอม ในที่สุดมันก็ยอม
แล้วเดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไป มันจะแต่งเพลงให้หนู
นี่ มันยอมแล้วเหรอ
ชื่อเพลง
ชื่อเพลง
แพ้กุ้ง
อ๋อ
คือตกกุ้งเนี่ยมาก่อน
เดี๋ยวให้ร้องตกกุ้งเสร็จ อ่ามาก่อน
ของหนูเนี่ย แพ้กุ้ง เพราะหนูอะเพราะหนูแพ้กุ้งจริงๆ
อ่าใช่
และหนูก็แพ้ใจด้วย เพราะฉะนั้นในเนื้อเพลงเนี่ย
แค่ไหนอ่ะ อืมแค่ไหนอ่ะ
มันก็จะมีคนที่ทำให้หนูแพ้ใจอยู่ในนั้น แต่ว่า
อืม
มันก็เลย กลายเป็นชื่อเพลงว่าแพ้กุ้ง คือเรากินเท่าไหร่เราก็ไม่หายสักที เพราะเราแพ้
อืม เออเออ
แต่เราก็ยังอยากที่จะกินมันอยู่ มันก็เหมือนกับความรัก
เฮ้ยเห็นไหม เฮ้ยเออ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 
เออ เรารู้ ว่ามันมีทั้งความสุขความทุกข์แต่เราก็พร้อมที่จะมีมัน
อ่า อันนี้โครงเหรออันนี้คือโครงเรื่องเพลง
โครงเรื่องเขาเป็นโครงเพลงคือเป็นคอนเซปต์ที่เดี๋ยวจะไปขายงานให้กับ
โครงเพลง เอาไปโครง
เอ่ออาจารย์ชุติมาเขา
โอเค
ฟัง
อันนี้พี่ว่าดี
ว่าผ่านผ่านไหมอะไรเงี้ย
ใช่อันนี้ดีอันนี้ดีเพราะตกกุ้งพี่ตอนนี้ mass มากพี่ให้แบบเพื่อนๆหลายๆชาติฟังแล้วเขาก็สงสัยมากก็เป็นเพลงอะไรพี่เลยบอกว่าเดี๋ยวรอเลยเพลงนี้เดี๋ยวมาแน่แบบว่าลูกฉันเป็นคนแต่งแล้วและบรรเลงเองบอกว่าเพลงนี้คือแบบจะ famous มากๆในไทยอะไรเงี้ยอืมจริง
แล้วฝรั่งร้องได้แล้วตอนนี้งง เริ่มมีท่าเต้นออกมาแล้วด้วย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ตกกุ้งวันนี้ไม่เหมือนตกกุ้งวันนั้น
โอ้ยัง เรา โอ้โหเราเราอย่าใช้เสียงเยอะดิ
เมฆตามดาทาน
เห็นไหมเออเห็นปะ
โกอินเตอร์แล้ว คือดีใจหนูดีใจมาก
สุด
ดังแน่นอนเป็นตุเป็นตะ เดี๋ยวนี้ไม่คาดหวังเยอะ
ๆเออ
แปลก พี่เบลอยู่เมืองไทยค่ะ ตอนนี้อยากเจอจังฮะพี่เบลอยู่เมืองไหนอ๋อ อยู่โซลค่ะ
อยู่โซล
ติดหูเวอร์ และเดี๋ยวพอ อันนี้คือ plan ออกกำลังกายเดี๋ยวออกกำลังกายเสร็จปุ๊บไปไหนต่อ
ใช่ เดี๋ยวไปกินข้าว
อ๋อเดี๋ยวไปกินข้าว
ใช่กินข้าวแล้วก็วันนี้น่าจะไม่มีอะไรแหละก็ว่าจะนัดเพื่อนๆถ่ายคอนเทนต์กัน
อุ๊ย อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวไปนอนแล้วเหรอ
ใช่ ใช่เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงเริ่มซ้อมสำหรับ final แหละ
ไว้รอดูนะ
จริงก็
center ปะ
ที่เขามี center ไม่มีแบบว่าการคัดคัดเลือกอะเบลแบบว่าตอนแรกพี่ก็จะคือแบบตั้งใจเต้นมากเพราะเผื่อเขาจะชูดใช่ไหมแต่คือมันเป็น
อ้าว
feeling แบบอ่ะสมมติกลุ่มเธอใครอยากจะอยู่ก็ให้ให้คิดท่ากันเองด้วยนะคือตอนเนี้ยทวีปเอเชียคือตอนนี้กำลังคิดท่ากันอยู่ส่วนพี่ก็ทำการบอกว่าอะไรก็ได้ฉันขอมีพนมมือแค่นั้นพอจริงคือชีให้คิดท่ากันเองเป็น feel แบบ brainstorm
คิดท่าเองเลย คือเพลงเร็วไหม
คิดท่า เพลงก็เร็วอยู่ opening show แต่เขาก็จะเป็น
หรอ
feel แบบใครเขาบอกมาว่าให้มาสี่แปดให้มาสี่แปดแล้วก็แต่คือตอนเนี้ยปัญหาของเอเชียคือทุกคนอยากเป็นผู้นำคือมันไม่มีผู้ตามที่ดีเท่าไหร่พี่ก็พยายามจะเป็นผู้ตามอยู่ตอนนี้ว่าเออพยายามแบบว่า blend in อยู่ว่าใครจะออกแบบท่าไหนยังไงพยายามเอามารวมกันอยู่ตอนนี้คือทุกคนทุกคนมีไอเดียไง
ก็เอามาคนละสี่จังหวะ
feel นั้น
แต่ถ้าพี่มีอ่ะอยากจะโดดเด่นเราก็ใส่ท่าของเราไปเลยเยอะ
จะมาไหน อันไหน ยังไงยังไง โอ้โหอันนี้จริงนี่จ้าออกมาอุ้ยเพลงจริงจ๋าเราต้องมาละ เฮฮันเลฮันเลวังกา ถูก เออนี่ เอาจริงถ้าอยู่กับ เบเบลนะป่านนี้นะถ้าได้ไปละ ตอนเนี้ยคือ ทวีปนี้คนมันเยอะเหมือนแบบว่า ทุกคนก็คือมี มีความหลากหลายมี หลากหลายแบบ คือเราต้องพยายาม blend in
หรือ ไม่ ถ้าเขา ไม่รู้จะเอาท่าใคร
อืม
ก็ต้องมีแหละพวกแก๊งหลังห้องที่มันไม่อยากเต้น
อ่าอ่า
พี่มิของเราประเทศเราเราท่าเดียวเลยจำง่าย
ถ้าเดียวเลยจำได้ ยังไง นี้ ปึ๊บ หนูว่าเบาเออหนูว่าเบาโอเคสวัสดีค่ะ
จบ
แค่นี้เลย ให้เป็นเด็กหลังห้องสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยหรอ
เก้าเก้าสองถอยสาม
เก้าสองถอยสามเออก็ดีนะ ตึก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  เออจริงตึกตึกเออว่ะ จบ เฮฮันเลฮันเลบังกาอยู่นะอันนี้ได้นะ
เก้าสองถอยสาม
เออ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 
มีความเป็นไทยเพราะไทยชอบสามชาติ
อันนี้ได้ ถูกถูก ถูก
นะคะง่ายจำง่ายแล้วแล้วเป็น
ได้เอออันนี้เดี๋ยวพี่เอาไปเสนอ
symbolic ที่ดีมากนี่คือเชิงสัญลักษณ์นี่คือ
เด็ก ถูก
iconic ที่แท้จริงค่ะ
ถูก ถูกถูกถูกเดี๋ยวนี้ไม่นำเสนอเลยพรุ่งนี้เจอแน่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออถูกพอแล้วเราเบาๆหน่อยเราเบาๆหน่อยไม่สี่วัน จะบ้า คือจะบ้า
สี่แปดจำง่ายด
อืม
ีไซน์ได้เลยจะขึ้นหน้าหรือจะถอยก่อน
เลิศ เออเออเออ
จะไปทิศไหนแล้วแต่
แล้วแต่ความสะดวกเออเลิศ
แต่อย่าเอามือลงแค่นั้น
โอ้ยจะบ้า
แค่นี้นะคะ I love my Queen Bell thank you so much
จริง แล้วหนูพูดอย่างนี้เจ็บไหมมันมัน
ไม่เจ็บไม่ตึงไม่อะไรเลย
พี่จำได้ว่าของ จริงเหรอ
จริง พี่เชล
อืม
นอนกับใครคะ นอนกับใครนะ roommate เหรอ
เราเหมือนพี่เป็นมามาเก๊า
ออกมาเก๊าชาวมาเก๊า
ใช่น่ารักมาก
แล้วเพื่อนสนิท
นิสัยดี
อ๋อสนิทไหมแล้วสนิทไหม
สนิทสนิทจริงๆก็ส่วนใหญ่คือเอเชียจะสนิทกันไว แล้วก็จะสนิทกับอินโดแล้วก็ถ้าข้ามทวีปหน่อยก็จะเป็นนามิเบีย
อ๋อเอเชียสนิทกัน
เป็นแบบคาริเบียน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีประเทศแปลกๆที่เราแบบ ไม่เคยได้ยินชื่อนะแบบเฮ้ยหรออะไรเงี้ยเราก็จะแบบไปคุยกันว่าบ้านเธอมีอะไรแต่ทุกคนคืออยากมาเที่ยวไทยมาก ลักษณะเดี๋ยวพี่จะพี่ว่าเดี๋ยวเบลจะเหมือนพี่คือจะต้องเป็น feel แบบ ต้องเป็น host อะ
อืม
จะกลายเป็น host
ยังไงเรื่องเรื่อง
ใครมาก็คือ
เรื่องเรื่องอะไร
เหมือนว่าใครใครมาเที่ยวก็คือ ก็คือต้องมาเจอเราอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ใช่
คือเราจะกลายเป็นผู้นำขึ้นมาทันทีในการแนะนำนู่นแนะนำนี่
ถูกในการ ในการแบบทุกคนก็คือจะแบบเธออยู่ไหนเธออยู่แบงคอกใช่ไหมฉันจะมาเดือนนี้เลยคือตอนนี้เพื่อนอะลิจะมาประมาณสี่ห้าคนละ
หรออยากอยากมาไทยเหรอ
ดิฉันเหมือนทูตวัฒนธรรมมาก จริง
ใครใครบ้างใครบ้างที่อยากมา
โหหลายประเทศนะอินโดก็จะมาอินโดบอกแล้วว่าเดี๋ยวชีมาฟิลิปปินส์ก็ coming
เช่น อ๋อ อ่าอินโดอินโดนี่เคยมาไทยก่อนไหม
แล้วก็ เนี่ย ชีไม่เคยมาชีแบบ
อ๋อซีไม่เคยมา แต่
ใช่
ทีคืออยาก
ใช่ใช่ใช่คือเหมือนแบบว่า
ชื่ออะไร
ชื่อเฟีย
เปีย
ใช่ใช่
เปีย เปีย อืมอายุเท่าไหร่
ใช่ใช่ ก็เด็กอยู่นะยี่สิบห้ายี่สิบหกนะ
อ่า
ยี่สิบห้ายี่สิบหกเออเออแบบเป็น feel feel แบบ เออ <laughs> ใครอ่านเป็น ใครหลอกถาม
ใครอีกใครใครอยากมาอีก
ไม่ ไม่ คือมันอยู่ข้างห้องมันก็เลยเหมือนจะอยู่ด้วยกันหมายความว่ามันอยู่ข้างห้องกันเวลาไปไหนมันก็เคาะเรียกเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออเป็น feel แบบ เนี่ยเดี๋ยวพอหนูเข้ากองก็จะมี feel เนี่ยใช่ไหม
ครับ ครับแล้วแล้วใครอีกประเทศไหนที่ที่แบบอยากมาอีก
โอ้โห เอาจริงคุยกับใครทุกคนก็อยากมาหมดเลยนะ
หรอ
ใช่
แล้วตอนนี้เราสนิทกับเพื่อนทุกคนยัง หรือว่า
ก็ จริงๆจริงๆคือแบบว่า
ยังเป็นแค่แก๊งที่แบบ เอเชีย
ใช่คือเอเอเชียก็คือจะสนิทกันกว่ามันแบบว่ามันใกล้เคียงกัน
อ่า
อืม ใช่
เอาฟิลิปปินส์ก็จะมา
แต่เขาก็ เขาเขาก็จะเหมือนแบบประมาณว่าเออให้ให้กลุ่มเอเชียจับกลุ่มอยู่ด้วยกันเพราะว่านี่คิดว่าเป็นเพราะเรื่องวัฒนธรรมด้วยมันจะได้เหมือนแบบไม่ค่อยมีเรื่องอะไรกันเพราะว่าทุกคนจะเข้าใจ nature กันมากกว่าอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม จริง
แต่ก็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 คือเข้าใจกันได้ดีด้วย
เหนื่อยมาก ใช่
ก็มันจะแบบไม่ต้องปรับตัวอะไรยากมากมายการกินการอยู่กันอะไรก็ใกล้ๆกั่น
ถูกถูก ใช
น่าจะนิสัย culture อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้ว
หลายๆอย่าง น่าจะคล้ายๆกันอุ้ยวิ่งเสร็จแล้ว
วิ่งเสร็จละวิ่งเสร็จแล้ว
โหวิ่งไปด้วยพูดไปด้วยเก่งมากเลยเนี่ย
เหนื่อยมากเลยอะเหนื่อยมากเลย รอชีลง
แล้วเพื่อนที่อยู่ข้างหลังนั้นประเทศอะไรล่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าเราไปเรียกประเทศเขาเดี๋ยวเขาคิดว่าเราเรียกเขา เดี๋ยวนะนึก
เอาหรอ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 ถ้าเราเรียกประเทศ
อันนี้ อันนี้รูมรูมแบบพยายาม
อันนี้ roommate
ฟังไว้ yes this is
ชีเหรอ
Hello.
yeah she Miss Grand Thailand
ฮัลโหล
Ah, hello.
yeah
Nice to meet you.
but she in Korea now
Oh, okay.
yeah he Miss Macau
Hi from Poland.
Hi from Poland yeah
อ๋ออ๋อ
ใช่
How เอ่อ what is your name?
Um you <laughs> I I use my earphone. So uh, Feng Wei, right? Feng Wei, yeah.
เฟิงเหวย
Feng Wei, yeah. She asked for your name, yeah.
อ๋อ nice to meet you.
Nice to meet you, she said. Okay, sorry, I'm finished. You've done? Okay. โอ้ร้อนเหนื่อยมาก
อันนี้เหรอ อันนี้เพื่อนที่มีมาเก๊าเหรอ
อันนี้ก็คือชา
อ๋อ
Oh yeah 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 sure.
มาเก๊า
เดี๋ยวพี่ต้องพี่ต้องช่วยเพื่อนทำคอนเทนต์
อ๋อโอเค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 
จุบจุบ
you you wanna
คุยกันนะคิดถึงนะ
เออเออไปถ่ายคอนเทนต์นะ เดี๋ยวหนูก็จะไปอาบน้ำแล้ว เพราะหนูไม่ได้อาบมาหลายวันละ
หนู แรงมากรีบนอนนะ
ครับ
คิดถึง
เอออย่าอย่าก้มเยอะ
อ่ะคิดถึงนะ
ครับคิดถึงเหมือนกัน อินโด อินโดทำไมเม้นหนูมีแต่อินโด
รีบพักผ่อนนะเนี่ยอะไร
ไม่ใช่อินโดค่ะทุกคน
หมายถึงว่าแฟนคลับอินโดไม่ใช่ค่ะไปแล้วนะ
ค่ะ อันนี้มาเก๊าบ๊ายบายนะพี่มี love you ค่ะอ่ะคุยกับแฟนคลับนะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะเป็นกำลังใจค่ะ
จุบจุบ ว่าหมวยว่าหมวย ว่าหมวยว่าหมวย ไปแหละไปแหละส่งเบลเบลก่อนโอเค Here. <laughs> So, do you want to do with your bottle? Here. Okay. Right? One, two, three. <laughs> And photo, I guess like this. Yeah. And normal pose, I think. Oh yeah. Okay. One, two, three. I will move to this. Yeah. The light is, oh, wait a minute. Yeah. Okay, better. One, two, three. So lovely. Okay. Mm, yeah. Okay.
Like, you know, my ass is like bigger. <laughs> Oh. Oh yeah. My dear. I had a brochure in our room. Yeah. Yeah, spa. Not yet. Yeah, there is sauna?
I think so.
Yeah.
I see. I keep seeing. I see. I keep seeing.